สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้มาพบกับช่อง Kung Freesize นะคะ จะมา ถอนวัชพืชนะคะ เป็นหญ้าแห้วหมูทั้งแปลงเลย เดี๋ยว ตามไปเลยค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้หญ้าแห้วหมูนะคะ โดยหญ้าแห้วหมูนะคะเขาจะ เป็นหญ้าที่ ขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างไวนะคะ โดยขยายพันธุ์ได้ ด้วยดอกแล้วก็เหง้าค่ะ เนี่ยค่ะเป็นหัวเหง้า ตัวนี้ จะเลื้อยไปตามดินออกเป็นเหง้าไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งแพร่กระจายโดยใช้เหง้าเนี่ย เออค่อนข้างไว ไวกว่าดอกอีก แล้วก็กระจัดยากต้องขุด ถ้าเป็นวิธีอินทรีย์ก็จะต้องขุดเอาเหง้าออก ถ้าเกิดทำสารเคมีเขาก็ฉีดยา แต่อันนี้ เป็นแปลงหลังบ้าน ไม่ได้ใช้สารเคมีก็เลยจะขุด เนี่ยเหง้าเขาจะเลื้อย เลื้อยไปเรื่อยๆ เงานี้ไปโผล่อีกเงาหนึ่งตามเส้น ขุดแล้วเอาไว้ในแปลงไม่ได้นะคะ ต้องใส่ถุง เอาไปทำลาย นะคะจริงๆเง่าเขามีประโยชน์นะคะ มันเป็นตำรับยา เขาจะเอาไปต้ม ทั้งเง่า เง่าแล้วก็ต้นเลยนะคะ ไปต้ม เป็นยาขับปัสสาวะ โดยหัวเขาก็จะสะสมเป็น คล้ายๆแป้งอะค่ะ เป็นเง่าใต้ดินทน ทนแล้ง พอหน้าแล้งต้นก็ยุบไป นึกว่าไม่มีหญ้า พอหน้าฝนก็โผล่ขึ้นมาเต็มแปลงเลย เราก็ต้องขุดออกไป ไม่ขุดไม่ได้ กระจายเต็มแปลงแล้วเอาออกยากมาก เนี่ย เง่าเขาก็จะมีลักษณะประมาณนี้ นี่เห็นไหมคะเขา แพร่ เป็นสองอันเลยเนี่ยจากหนึ่งแตกไปเป็นสองเป็นเส้น แบ่งกันไปอย่างนี้ แล้วคราวนี้ก็จะเต็มแปลงถ้าเราไม่ขุดออก ขุดหรอกก็ต้องใส่ถุงแยกออกจากแปลง ถ้าขุดแล้วเราดึงถ้าเราดึงต้นอย่างเดียวอย่างนี้ ดึงต้นอย่างนี้ปุ๊บ ออกมาแต่รากแต่เง่าที่เขาเดินอยู่เนี่ยออกมาแต่ราก เนี่ยค่ะ เนี่ยออกมาแต่ราก แต่เง่าที่เขาเดินเดินอยู่ใต้ดินไม่ได้หลุดออกมาเพราะฉะนั้นถ้าเราถอนอย่างเดียว มีแต่รากค่ะ เง่ายังอยู่เพราะฉะนั้นเขาจะเกิดใหม่อีก แปลงนี้จะปลูกอะไรเดี๋ยว มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็จะปลูกเป็นแนว เกษตรผสมผสานเน้นเป็นผลไม้ที่ดูแลง่ายๆ อาจจะเป็นกล้วยเป็นน้อยหน่าเป็นฝรั่ง ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามนะคะว่าแปลงนี้หลังจาก หลังจากขุดหญ้าแห้วหมูออกแล้ว จะทำอะไร ฝากเพื่อนๆ ติดตาม ฝากเพื่อนๆติดตามกล้องช่องเอ่อ Kung Freesize ด้วยนะคะ